อ่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็อยู่กับเราในรายการสบายโซนอยู่
ต้องครับ
กับการพูดคุยเกี่ยวกับ Thai Exclusive Trip with เอ เอฟ in Brisbane
อือฮึ
เย่
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยสองหนุ่มก็ได้บอกไปแล้วว่าจะพาเราไปดูการตัดขนแกะ
ใช่ครับ
จะเป็นยังไงนั้นไปชมภาพ วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
โอ้โห
อ่าฮะอันนี้คือแกะเหรอ
อันนี้คือไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
แกะดำครับ
กระรอก
<laughs> ไม่ใช่
นี่นี่เป็นหมาต้อนแกะครับผม
อ๋อสุนัขต้อนแกะ
สุนัข
แต่แต่เขายังไม่ต้อนฮะ
ที่เขาเอาไว้เลี้ยงแกะอันนี้คือมีโชว์
อืม
บูมแมลง
บูมอะไร
หมาหมาสุนัขเนี่ยไปไปฆ่าบูมแมลง
อ๋อ อ๋อ
สุนัขนี่ใส่เสื้อฟ้าอยู่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
อันนั้น อันนั้นคนคนเปี้ยง ไม่ใช่ อันนี้แกะ
อันนี้คือการโชว์การต้อนแกะโดยสุนัข
นี่
นี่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 อันนี้ปั๊มอยากรู้บ้างรู้สึกไงพี่
อืม โอ้ย
ตอนบีบใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตอนไป <laughs> ตอนได้ไปจับนมวัวเนี่ย
โอ้โห ดูครับดูครับเพลินมาก
เพลินมาก
มันนี่มันสดๆเลยนะครับนมสดๆนม
มันมันพุ่งปิ๊ด
นมสดๆพี่
สด
มันพุ่งมันพุ่งปิ๊ด
พี่กีเนี่ย
ๆปี๊ด
เลยฮะ
พี่กีเนี่ยดูหน้าเพลินไงกับการบีบแต่วัวเนี่ยดูท่าจะเจ็บนะ
เลย
ดูดิดูมันพุ่งปิ๊ดจริงๆเอ้ย
<laughs> เอ้ย อันนี้คือมันปิดไกลมากนะ
คือบีบแรงไปหน่อย
คือคือมันมันนมจริงๆฮะ
อ๋อเข้าใจค่ะว่ามันคือนม
นมครับ
ไม่ไม่หมายถึงน้ำนมมันแบบ
<laughs> อ๋อ อันนี้คือเขาเขาเปิดให้รีดนมวัวกันตลอดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เออขนแกะนี่นุ่มมากนะ
ใช่ เหมือนพุมเนาะ
คือมันมันโดนมันโดนถอนไปแล้วหรือเปล่า
เออ มันยังมัน
ยังยังฮะ
นี่คือ
นี่คือกำลังเริ่มงอกฮะ
มัน เออมันแต่มันนุ่มมาก
มันแล้วแต่พันธุ์มันมันแล้วแต่พันธุ์มันด้วยฮะ
เริ่มงอก
ใช่
บางพันธุ์ก็จะแบบขน
นี่
อันนี้
หนามากอย่างตัวเนี้ยขนหนามาก
นี่หนาแล้ว นี่เขามาให้โชว์ประมาณสิบพัน
สิบพันเลยเหรอ
ใช่ฮะ
ใช่
โอ้โห
ต่าง
จริงๆจริงถึงสิบจริงฮะ
ต่างสายพันธุ์กันไปครับเพราะว่า
เขาโชว์โชว์เป็นรอบพิเศษเลยหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเขาโชว์อย่างนี้ทุกรอบอยู่แล้ว
ช่วงนี้ทุกรอบฮะ
เพราะว่าเนี่ย
นี่โกนขนแกะฮะอ้าวแล้วผมไปทำอะไรเนี่ย
นี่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 เขาเขากำลังเชิญปั๊มออกไปครับ
อันนี้คือทำค่ะ
เขาโกนเขาโกนขนเขาโกนผมโกนผมมะ
ไปทำอะไรคะ โกนขน อ๋อ
เขาโกนผมปั๊มครับเลยเป็นอย่างนี้เลยครับ
เฮ้ย
เนี่ยเขาตัดผมออกมา
จริงเหรอ
ปั๊มโดนตัดผมจากออสเตรเลีย
จนกลับมาเมืองไทยผมต้องมาตัดผมฮะ
เฮ้ย ไม่จริงๆเหรอเขาโกน
จริงครับ
จริงๆฮะจริง
เพื่ออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าปั๊มผมยาวเกินไป
อือหือไม่ใช่แล้วจริงเหรอ
ๆนี่ผมไปเล่นเวทมาฮะ
ไหน <laughs> คุณอย่าหลอกสิ
น่าน่ารักมากครับน่ารักมาก
ดูกล้ามดู
ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ขนขนแกะ
<laughs> แหมดูจากหน้าพี่กีน่าจะชี้ไปที่ผู้หญิงมาก
ขนแกะน่ารักมากเห็นไหม
อืม ดูดูแบบว่าได้ได้ใกล้ชิด
เขาเขาเอาขนแกะมาทำได้หลายแบบเห็นไหมเป็นเป็นผมด้วยแล้วเห็นปั๊มเอามาใส่เป็นก้ามปั๊มส่วนผู้หญิงเขาทำเป็นดอกไม้ให้
อ๋อ
เนี่ยแล้วปั๊มก็เดินกลับกับผู้หญิง
นุ่มนุ่มนุ่มมากเลยไหมคะเนี่ย
นุ่มมาก
นุ่มมากฮะ
ตอนนี้ก็เรากำลัง
อันนี้ที่ไหนคะ
นั่งรถไฟระหว่างทางที่เรากำลัง
ซีเวิล
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่ ทะเลของเขาครับคือทะเลที่เนี่ย
สวยมาก
เขาจะมีเรือยอชต์มาจอดเทียบท่าตลอดเลยแล้วก็เล่นกัน
แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็ไปกินอาหาร
อืม
อันนี้อันนี้ต้องทีเด็ดมาก
ซีฟู้ดฮะ
โอ้อันนี้
ครับ
อันนี้ อันนี้รอดูมากค่ะ อยากจะเห็น
นี่คือสิ่งที่พวกเรารอคอยของวันนี้นะฮะ
สุดยอดมากครับ
<laughs> ดูจากหน้าปั๊มก็รู้แล้วนะใน วี ที อาร์ เนี่ย
การมุ่งหน้าไปนี่คือแบบ
แต่ว่า
มีจุดมุ่งหมายแน่นอน
ใช่คือเราเดินไปกินกันนะครับเพราะว่าใกล้โรงแรมมากเราก็เดินทางไป
<laughs> รากฐานมั่นคง ไปมา ดูทุกคนแบบว่าดีใจนะหน้าตายิ้มแย้มเบิกบาน
ใช่ใช่ใช่เพราะก่อนจะไปเนี่ยทางทัวร์เขาได้โปรโมทไว้เยอะมันสุดยอดมากอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่เท่าที่ดูมาก็สุดยอดจริงๆ
ใช่ครับนี่คือหอยนางรม
หอย
หอยนางรมสดๆอันนี้คือ
หอยนักแม่ <laughs> ทำไมทำไมเป็นอย่างนั้น
ปูสดๆครับซึ่งตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆ สำหรับตอนนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับแล้วก็คณะทัวร์ที่น่ารักของพวกเรานะครับไม่ต้องผมไม่ต้องอธิบายมากว่า
<laughs> ดู
เราอยู่กันที่ไหนนะครับดูได้นะครับในกลางเรานะฮะนี่คือ
อาหารเย็นมื้อที่สอง
อาหารเย็นของมื้อวันวันที่
ใช่แล้ว วันที่
วัน
มื้อที่
สองครับ
ที่สองนะที่เรามาถึงนะ
สอง
ใช่แล้วครับผม
ที่ไหนนะนี่
ที่นี่คือที่โรงแรม
นี่เราอยู่ที่โกโค้ดนะครับ
ครับที่นี่คือที่โรงแรมแลนด์มาร์คครับผมเป็นเป็นโรงแรมที่เราจะมาทานอาหารเย็นที่นี่แต่ว่าโรงแรมนี้เราไม่ได้นอนนะครับเรานอนที่โรงแรมมาริออทกันนะ
ใช่แล้ว
ก็คือเป็นอาหารเย็นซีฟู้ดเป็นซีฟู้ดเย็นนะครับแตกต่างจากที่ประเทศไทย
โอ้ย
ดิ้นดิ้นได้ดิ้นได้
ตรงที่
ดูหอยดิครับ
ใช่ ทุกอันจะเย็นหมด
มันอื้อหือ
ใช่
ไม่มีคำบรรยายฮะ
<laughs>
คือ
ดูว่ามันสดแค่ไหนครับ
หายเหนื่อยเลยวันนี้ทีเดียวเจออาหารไป
ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะทานเผื่อๆทุกคนนะฮะอาจจะเห็นแล้วแบบโอ้โห
อ่า
นี่ฮะไม่ต้องกลัวครับนี่
คือเห็นแบบนี้ปุ๊บก็ยังอยากกินนี่ฮะถ้าดูพวกเรากินปุ๊บจะอยากกินมากกว่านี้ฮะ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราไปติดตามว่าเราจะพวกเราจะกินกันแบบอร่อยแค่ไหนนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปทานด้วยกันเลยนะครับสำหรับซีฟู้ดที่ออสเตรเลียสุดยอดครับ
ยอดฮะ
อืม
นี่มีทั้ง
ปั๊มก็ไม่รอแล้ว
น่าอิจฉา
มีทั้งกุ้งปูแล้วก็หอย
นาทีนี้มันไม่รอแล้วครับคือกินเลย
อยากอยากไป ลิ้มรสปูขนาดนี้บ้าง
อาหารทะเลที่เขาจะแปลกนิดนึงเพราะว่าเขาจะเป็นอาหารทะเลแบบเย็นๆ
อ่า
ใช่ใช่
เขาจะแช่เย็นนี่คือความพิเศษของเขา
อืม สดใหม่
สดใหม่อยู่ใน
ตัวใหญ่มาก
น้ำแข็งเลยใหญ่มาก
หนำกันไป <laughs> เป็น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 ช่วงที่ทุกคนรอคอย
น้ำมาก
อิ่มหนำ
ใช่
ไม่ว่าจะคนที่ได้ไปหรือ
สำราญฮะ
หรือ
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นไฮไลท์
พวกศิลปินเอง อืม
ในในอาหารในอาหารทั้งหมดของที่ไปมาก็คือมื้อนี้ถือว่า
เด็ดสุด
เด็ดสุด
อ๋อขออันนี้คนไม่ได้ไปนี่น่าเสียดายนะ
อืม อืม
วันหลังถ้ามีทริปหน้าเนี่ย ชวนเลย ให้ชวนกันมาเพราะว่า
ใช่
เอ เอฟ เนี่ยเขามีทริปดีๆเยอะ
ใช่ครับ
ต้องไปกัน
ถูกต้องครับ
แต่ว่าค่ะ ไฮไลท์จริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่มินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ตครับ
อ๋อ
ในตอนดึกๆ ใช่ไหมของทุกๆทริปเนี่ยจะต้องมีแล้วใกล้ชิดศิลปินมากมาย
ถูกต้องถูกต้อง ใกล้ชิดมาก
อืม
แบบทริปครั้งนี้คือ
ใกล้ชิดที่สุดตั้งแต่เคยไปมา
เรียกว่า เออเป็นมันไม่เหมือนคอนเสิร์ตไหนอันนี้มันเหมือนกันการที่ทุกคนแบบร่วมร้องคอนเสิร์ตไปกับเรา
เราเราให้ทุกคนมีมีส่วนร่วมในการขึ้นมาร้องเพลงข้างบนด้วยฮะ
อืม อืม
ขึ้นมามีมีส่วนร่วมแล้วก็ใกล้ชิดกับพวกเรามากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เออ ใช่
เรามีภาพบรรยากาศให้ดูแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้า
อืม
ช่วงนี้เราเบรกไว้ก่อน
ขอดูเลยไม่ได้เหรอครับ
ช่วงหน้าค่ะอดใจ
ช่วงหน้าโอเคโห
อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง ต้องไปติดตาม
ไปดูเลย